สวัสดีครับ บ่าวเทาสวัสดี ท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม พาท่านผู้ชมครับ เดินทางนะครับมาหาท่านมหานะครับผม โค้งสุดท้ายนะครับ พึ่งมาหาท่านมหาท่านผู้ชมครับ งวดวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเอางวดนี้เข้าไปฟังน้ำกัน นะครับอ่า หนึ่งสองสองหนึ่งให้ตะงวดก่อน อ่าตามมาย้อนหลัง <laughs> เอามาหอดมาถึงนะครับผมเข้าไปกราบนมัสการท่านมหาน้ำกันนะครับผม กราบนมัสการครับท่านมหาครับ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
ครับสาธุเจริญพรในเบาเช่นเคย
ค่ะ
เดินทางมาหาคือเก่า
เดินทางมาหาเก่า
นะครับผม พามาคุยพามา อ่า สอบถามท่านมหา
อืม
คุย
อืม
เอ่อ สัมเลอันนี้บอก
จำเป็นเฮละ
สัมเอ่อสพเพละ <laughs> นะครับเออ
โค้งสุดท้าย
ครับ
มามือโค้งสุดท้าย อืม
หนึ่งสองสองหนึ่งนี่มาตามหลังนะท่านมหาเนาะ
มาตามหลัง
อืม
มาตามหลัง
อืมมาตามหลังท่านผู้ชม
ออกปานน้องงัวรวดร้อนก้น
ออกน้ำก้น
อืม
เออ แต่เกา
เป็นจังไดเบาได้ตัวดีอยู่บ่ซั่นน่ะ
โอ้ไปซุ่มมองก็ได้ซุ่มมองนะครับผม
บ่ ได้ อันนี้ก็สิมันก็สิบ่ออกนำก้นอีกติ
เออ
หือ มันสิบ่ออกนำก้นอีกติงวดนี้
เออ งวดที่แล้วเลขเด่นท่านมหามาอยู่ดิ
อืม
แต่มหาให้เด่นแปด
อืม
เด่นเด่นแปดเด่นหกเด่นศูนย์
อืม
แปดพันจับให้แต่แปดหานะครับเนาะ เออ มาสามแปดท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา
มาสามแปด
ท่านมหาให้เด่นแปดนี่งวดที่ผ่านมา
อืม
อ่ะ ครับท่านมหาเด่นมีแปดมีหกมีศูนย์ให้แปดหา
อืม
นะครับว่าเขานะครับจับคู่ไม่เข้า อ่า เอาเป็นจังใดท่านมหางวดนี่
หมดนี่ติ
แว่มากคือเก่าท่านผู้ชม
แวะมาครับแวะมาแวะมา เยี่ยมยามมันคือเก่าหั่นล่ะกับไปเบาอืม
ครับ อ่า แวะมาคุยกับท่านมหาท่านผู้ชมนะครับหาท่านมหาฝันดีหาได้
แม่นครับแม่น
นะครับ ใกล้มือเลยได้ครับ
หาได้อันอิหยังก็ ของขวัญปีใหม่บ่เฮ็ดจั่งใดบ่ทันได้ใกล้ปีใหม่เนาะ
หาได้โชคใส่
เออโชคโชคใส่ปีใหม่
โชคใส่ก้อนปีใหม่
อืม
ครับผม
ปีใหม่มันสิเป็น บ่แม่นงวดสุดท้ายแม่ล่ะเนาะ
ดี งวดหนึ่งเจ้าค่ะ
อีกงวดหนึ่ง
เลขงวดหนึ่งครับผม
อีกงวดหนึ่งอีกงวดหนึ่งปีใหม่พอดี
ครับ
อืม
เป็นยังไงครับผม
เป็นจั่งใดติงวดนี้ติ
ครับ
งวดนี้ก็ก็ฝันดีอยู่เด้ไอ้บ่าวฝันดีอยู่เด้
ฝันดี ครับผม ครับ
ฝันว่าครูบาอาจารย์ก็มากระซิบใส่หูอยู่เด้
ครับโอ้
<laughs> เออ
อืม
เอา
ค่ะ
มากระซิบใส่หูอยู่เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ล่ะ
อ่า ครับ
เออ ว่าครูบาอาจารย์ทางหนองคาย อืม
ครับ
เพิ่นมา เพิ่นมา เข้าฝันนั่นล่ะ
ครับ
ทางหนองคายเพิ่นมาเข้าฝัน ว่าอั่น ว่ามาหาเนี่ยต่อไปในภายภาคหน้าก็สิได้สืบสายวิชาที่เพิ่นเรียนมาเด้อว่าซั่นเพราะว่าเคยไปศึกษานำ ลูกศิษย์เพิ่นน่ะแหม
ครับ
เพิ่นก็นี่
อืม
ฝันเพิ่นมากระซิบ
แม่นฝันมันมามาบอกนั่นล่ะที่แรก
ครับ
บอกมาบอกเรื่องนี่ล่ะ บัดนี้พ่อสิมันไปจากการพัด มากระซิบใส่หูเด้บัดนี้
ครับ
เอามาเขียน
เอา
อืม
เขียนได้นะครับผม
ผู้ที่เพิ่นมากระซิบใส่หูนี่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่คะ
เป็นเป็นมีมีครับมีอยู่นี่เป็นพระดังพร้อมแหละพระดังพระครูบาอาจารย์มีชื่อเสียงพร้อมละ
อ๋อ
อ่าครูบาอาจารย์เพิ่นมานะ
อืมค่ะ
แม่น
ครับผม
ให้เราก็พิจารณาเอาคือเก่าหั่นล่ะ
ครับ
อืม
ตัวใดครับท่านมหา
เพิ่นมากระซิบใส่หูนั่น เก้าศูนย์
ครับ เก้าศูนย์ตัวเดียวเลย
อืม
แม่นตัวเดียวโคโลเลย
ครับ
ป๊าดโธ่
โอ้
เก้าศูนย์เลย
ครับ
ตกใจแล้วตื่นขึ้นมาย้านจำความฝันบ่ได้ <laughs> ย้านจำความฝันบ่ได้ขึ้นมาก็
อืม
กราบหัวกราบหัวบ่นอนพู้นแหล้วแล้วมานั่ง
ครับ
นั่งคิด
อืม เคยมาหาท่านมหานะครับ
อืม
งวดนั่นแหละท่านมหาก็บอก ศูนย์เก้าหรือเก้าศูนย์งวดนั้น
มา
อืม ครับผม
นี่แหละคือความฝันอันเมื่อวานเมื่อก่อนนี่แหละเมื่อวานแต่ว่าก็ก่อนสามมื้อเลขผมนี่คันแม่นคันแม่นเอาได้นี่ก่อนสามมื้อออกนี่สิดี
ครับ ครับ
ก่อนก่อนออกสามมื้อหนึ่งสองสามเออแม่น
ครับ
มันสิดีอยู่ดอก
อืม
อันนี้ก็ให้ไปพิจารณาเบิ่ง
ได้ตัวเดียวเล่นบ่ท่านมหา
ตัวเดียวเพิ่นกระซิบให้ตัวเดียวเลย
ตัวเดียว
บัดนี้บัดนี้เพิ่นยังมาฝันว่าเขาเจ้ามาอัน เว้าได้บ่นี่เขาเจ้ามาอัน คล้ายๆว่าอันอิหยังวะเขาเจ้ามาจกอันขี้ออกจากดากเฮานี่แหม
โอ้
<laughs> จกเข้าไปเลยเด้
ค่ะ
ครับ
ป๊าดจะได้มาจกคักจกแน่เลยผมว่า
อืม อืม
จกออกมาแล้วมันจับไว้แล้วมันวางไว้เป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่แหม
อืม
อืม
มันสิบ่มีศูนย์สิบ่หึงวดนี้ฮึ
ครับ อืม
มันเพราะช่วงนี้ก็ไปเฮ็ดงานช่วยหลวงพ่อก็จมอยู่เดะ
ครับ
จมอยู่เดะบ่มีเงินเฮ็ดเดะหลวงพ่อซั้นดอก บ่มีเงินเฮ็ดปูนบ่มีเงินนั่นได้จมไปทั่วทีปทั่วแดนแต่มันบ่มีไง
เออ
ครูบาอาจารย์มาโผดมาผายบ่ซั้นเดะ
ครับ
ก็ได้แต่พิจารณาเบิ่งอะแต่ว่าแต่ว่าจำได้แม่นอยู่ตัวนี้ตัวที่เพิ่นมากระซิบใส่หูนี่
อืม
ก็ ก็ให้ก็ให้โยมพ่อโยมแม่อยู่ดอกว่ามื้อนี้ก็ตัวนี้แหละเราก็
ครับ
เลาะหาซื้อลอตเตอรี่อยู่
เก้าศูนย์นี่นะครับเนาะ
อืม
จนสะเดือดขึ้นมาบ่ได้ลุกได้ยินปุ๊บแล้วก็ลุกขึ้นมาเลย
ครับ
จ้ะ
ลุกขึ้นมานั่ง อ้าโธ่
อืม
ครูบาอาจารย์นี่คือมานะครับแท้
ฝันมีคนมามามาจกมากำขี่จะบ่เป็นหาศูนย์มาครับผม
จังว่านี่ล่ะมักตัวนี้แหละ
อืม ครับอืม
มักอยู่นี่ไล่กันไปโลด
ครับ
ไล่เข้าไปตั้งแต่จนฮอดพี่
อืม อืม
<laughs> อืมแต่ว่ามักแข้งนี่คือศูนย์นั่นล่ะ
ครับ
ศูนย์นี่
อืม
ศูนย์นี่เด่นให้แน่
ครับ
เด่นโลด
เก้าศูนย์ตัวเดียวเลยบ่ท่านมหา
แม่นอันนี้คืออันที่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 ครูบาอาจารย์เพิ่นมา
เอา อ่า
ให้อยู่ในความฝันนั่นล่ะ
มากระซิบบอก
ก็ลองแม่นครับก็ลองพิจารณาเบิ่งกันเอา
ครับ อ่า
ความแน่นอนก็คือความบ่แน่นอนคือเก่านั่นล่ะอันใดก็ได้ อืมความแน่นอนก็คือความ
มาคู่เดียว
เพิ่นให้ตัวนี้แล้วก็ก็เอา ห้าศูนย์นำนี้
หาศูนย์มาครับผม
แม่น
ท่านมหาว่าอันนี้หาศูนย์ที่ท่านมหาว่ามีคนมามาจกมากำคี
เออมัน
บ่แม่นเลขเข้าแล้วบ่เจ้าค่ะ
ไปจะ
ครับ
จักจังหวะ มา ฝันแปลกๆมาตั้งแต่อันควายกินคนนี่คือกันเด้
ครับ
ตอนนั้นตอนมันเขาเด้ควายกินคนน่ะ
ค่ะ
เนาะ
บ่แม่นเลขเข้าแล้วบ่คะ
จักเหลียวโยมเมียเอ้ย
เอาหาศูนย์หาศูนย์นี่
นี่นะ อืม
ตัวกันนะครับท่านผู้ชม
อืม
นะครับผมอ่าท่านมหาว่า
อืม
ถ้าตัวเดียวนี่นะครับตัวเดียวคือเก้าศูนย์
อืม ตัวนี้คือฟัน
ครับ
นี่
อืม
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 ลองเบิ่งพิจารณาเบิ่งครับอืมพิจารณาเบิ่งเอา
อืม
พิจารณาซอยกันนั่นล่ะ
อ่าพามากลับไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ได้ท่านผู้ชมเด้อ
อืม แม่นครับแม่นแม่นอืม
นะครับผม อืม
ของไอ้เบ้าไปทางไหนสถานของไอ้เบ้าน่ะ
ของผมอ่า เลขฝัน หาเจ็ดเก้าครับผม
ห้าเจ็ดเก้า
ครับหาเจ็ดเก้ากับสามหาศูนย์นี่แหละ เลขทูบกะ
อืม
หาสามเก้า
ห้าสามเก้ายังมีเก้าอยู่
ครับ
เก้านี่มาแห้งเนาะเก้าเลยเนาะ
อืม เพราะว่าของเบาเท่านี่ฝันคักฝันสองขึ้นติดนะครับผม
พันมาจังใด
ฝันว่าได้ไป คือไปยังสิแหละครับผมไปไปพ่ออยู่วัดวัดหนึ่ง
อืม
อยากจะเข้าไป อยากเข้าไปหาปูในวัดนี่แหละ
อืมอืม
อืมอยากเข้าไปหาเพิ่นอยากเข้าไปกราบเพิ่น
อืม
เอออยากจะไปขอโชคขอลาภ
อืม
อืมในความฝัน
เห็นบ่บัดนี้
บ้านก็เลยพ่อพ่อผู้หนึงพ่อเพิ่นว่าวัดนี้บ่มีพระอยู่เพิ่นว่าเป็นวัดล่าง
อืม อืม
เพิ่นว่าเป็นวัดล่าง
อืม
นะบ่มีพระอยู่แต่ก่อนเคยมีพระอยู่อยู่ เมชีก็เคยมีอยู่ แต่ว่าพระตอนนี้เพิ่นมรณภาพไปโดนแล้ว
อืม
แมซี่เพิ่นก็เสียเสียชีวิตไปโดนแล้วว่าซั่น
อืม
แล้วก็มี มีพระเคยมาอยู่
อืม
พระมาอยู่ก็อยู่บ่ได้พระบวชมาอยู่ก็อยู่บ่ได้เพราะว่ายามมื้อคืนมาจะเห็นปูนี่
อืม
เห็นกับแม่ชีนี่
อืม
เขาอ่าอยู่บ่ได้เขาจะย้านว่าซั่น อืม นั่นแหละครับผม แล้วก็จำได้ ว่าได้เพิ่นภาพ
เพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ได้ให้ตัวดีบ่ให้เลขมงคลบ่
นี่แหละครับจังว่าไอ้ในความฝันเนี่ยพ่อเพิ่นพาไปไปกุดของปูที่อยู่
อ่า
นี่ขึ้นก็ขึ้นไปกับพ่อเพิ่น
ๆอืม
บาดพ่อเพิ่นจะลงกุดไปย่ำใด นะครับบ่าวไอ้บาดบ่าวเฒ่าก็นั่งอยู่ในทั้งกุดนั่นแหละในความฝัน
อืมนั่งท่าเพิ่น
ได้ยิน แม่นได้ยินเสียงก็แก๊ก เสียงเพิ่นเปิดประตูออกมาในความฝันปูเพิ่นเปิดออกประตูออกมาจากกุดเอ้า อืมก็เลยกราบนมัสการปู เออในความฝันเพิ่นก็ถามว่ามาหยังแล้วว่าซั่นเอ้า
อืม
คือว่าบ่มีพระอยู่
บ่ไผอื
อืม
ม
เลยว่ามาขอมานี่ละปู
ว่าสิมาหาตัวดีนะติ
มาขอโชคขอลาภนี่แล้วท่าน เอามีอยู่ด้วยล่ะเพิ่นว่าเลขปูเขาดีถูกดีขึ้นหยังนี่ว่าซั่น
<laughs> บ่ บ่
เออในความฝันเพิ่น
ขนาดในความฝันยังบ่ลืมอยู่ค่ะ <laughs>
ในความฝันเออ เพิ่นก็หยิบสมุดเพิ่นมาให้นี่
<laughs>
เพิ่นก็เขียนเลขสามตัวยาว
อื
นี่
มลายตั้งเลยบ่
เออเขียนยาวลงมาเลย
เขียนเขียนเออเขียนลายตั้ง
หลายตัวเป็นหลายตัวแต่ว่าที่เหลียวเห็น
จื่อได้
เหลียวเห็นชัดน่ะคือ ห้าเจ็ดเก้า
อืม
กับล่างๆคือสามห้าศูนย์เลขฝัน เออเอานี่ว่าสั่นเพิ่นว่า
อืม
ในความฝันนั่นแหละครับผม
ซื้อไปบัดนี้
จังว่า ก็ได้ไว้แล้วหาลอตเตอรี่ไว้แล้ว ครับหาลอต
อันนี้ก็ซื้อขึ้นซื้อลงเอาเป็นเป็นแปดศูนย์ก็ได้เก้าศูนย์ก็ได้
อืม
นี่ละ
อืม
นี่ละ อืม
เอานะครับท่านผู้ชม
อืมแปดศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์ซื้อรถ
ท่านมหาว่าเก้าศูนย์
อืม
อืม
นี่ละเลขท่านมหางวดนี่
แต่ว่าหาศูนย์นี่จังไหนท่านมหามักหรือบ่หรือ จังไหน
มากันกะกะมักอยู่คันมันคันมันฝันจังซี่นะเพราะว่าส่วนมากนี่คันเคยฝันก็คือมีแต่ฝันว่าได้ได้
ครับ
ได้จับได้บายซื้อ
ครับ
เรื่องอันขี่เรื่องนั้นนะแต่มันบ่ถึงกับโจกเข้าไปจังซี่ แล้วมันโจกเข้าไป
จกจกก้นกำคีให้จะอืมมือมือกะหานะครับเนาะ
เออ มือ โจกออกมา
อืม
จับออกมาเป็นก้อนแล้วก็วางไว้วางไว้วางไว้เป็นพระอันสี่องค์ที่ถือกันไล่นำกันแล้วอัน
อื มจังหวัด อืม
เขาเจ้าจับได้ไหม
อืม
จับมาแล้วก็มาตรวจว่าซั่น
อืม
ตรวจเอามาเอาขี้มาตรวจเนี่ยว่าซั่น
อืมอืม
เอา
เอาแต่ว่าที่ฝันในคักเนี่ยก็คือไอ้ฝันครูบาอาจารย์มากระซิบใส่หู
อืม อืม
เก้าศูนย์
อืม
ท่านผู้ชมนะครับ แคปหน้าจอนะครับห้าศูนย์นี่ตีความฝันท่านมหาท่านมหาว่าเอากันไว้แน่ห้าศูนย์
อืม
อ่าแต่ว่าฝันได้ที่เพิ่นมาบอกเลยครูบาอาจารย์คือเก้าศูนย์
อืม
ท่านผู้ชมหาได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับผม
อืม เอานั่นละเอาไป
เอาหาโชคหามัน
สู้หามันครับ
เอา
สาธุค่ะ
อืม
สาธุครับท่านมหาเอาพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ